ฮัลโหล นี่ก็ยังเอาขวาอย่างมาประดประเดี๋ยวนี่ฮะ อีนี่ลำบากไปไหนเตียหนึ่งพวกขวาใช่ป่ะใช่เปที่ห้อนกับห้อนวีกับวีไปกันที่สาม
กันน้องฮ้อนนี่มันกับมืด
จัดแล้วเนี่ยยังโหดไปกี่ข้าเปิดจัดดิ
จากที่แล้วเป็นแม่เลี้ยงน้อง
ในเลี้ยงแต่เปิ่นเอาอันกบหรือว่านั้นอันนี้เอาเขียดตะปาบอึ่งอ่างไปก่อน ปีนี้เอาข้างค่ะ
น้องอย่าแบบตอบโต้เพราะน้องเป็นนางเอก
ปล่อยมัน
ป้าหามนว
หอมนวลไปแต่หอมนวล
ล
หอมนวลเจ้าหอมนวล
อ๋อเจ้าป้า
หอมแต่มันแตกไปหมดแล้วมันบอกว่าได้ใจ
น้องก็ว่าอยู่ ป้าหอมนวลนี่ก็เป็นพี่เลี้ยงน้องมาเมินแล้วเนาะ
เจ้า
เมื่อใดจะมีผัว
บ่มีอะเจ้าหูตีบไปหมดแล้วเจ้า เจ้ามาเถอะอยู่กับพี่น้องเนี่ย
ตอนแรก วันนี้น้องขึ้นมาก็นึกว่าคุณสุมณี ขอปากป้าหำนวลหนู
เจ้าเนี่ยเพื่อนเป็นภริยาท่านทูตนะไปลอก
เจ้าอันกราบสวัสดีอันเจ้าป่อเจ้า
โหเจ้า
อันนี้เจ้าป่อเจ้าลูกอย่างบ่หันอันเจ้าแม่เลย
แม่ของลูกลาลูกไปเหียละ
แม่ตายแล้วคะ
พุทโธธัมโมสังโฆจกโซกับแป่งขี้คาก
พี่ค่ะ
แม่ตายก็ว่าอย่างไร
ยังลูกแม่ยังบ่ตาย
ก็แม่ตายแม่บ่ตายก็เหมือนตายเนาะ เพราะว่าแม่บ่ได้อยู่ที่นี่แล้ว
ไปว่าพวกแม่จะอันเขาก็ออกหูเปิ่นมาเนาะก็ไปนี่หรอ
อันน้องถามกำเตอร์เจ้าป่อน้องบ่ได้หน้าเหมือนเจ้าแม่มันก่อ
หน้าเหมือนคนข้างบ้านก็อีเฮ้ย
อันเจ้าแม่ไปแล้วการลูกเสียใจขนาดนะ ฮือฮือฮือ
อันนี้มึงให้ก็ว่ามึงใบหวยอีก เพราะอันนี้เปิ้นเป็นเจ้านายก็ไปไอไปอีเสเปิ้น
ฮือฮือฮือเจ้าแม่ไปอยู่ไหน
เจ้า
บอหักลูกแล้วหรือไรเจ้าแม่ขาอยากหอมแก้มอยากดูดนมทุกเวลาอันขอดูด นมบิดาได้ก็เจ้า
อันนั้นพ่อมึงนะ เจ้าหญิงพ่อเจ้า
อ๋อ
ไม่ใช่ผัว
อันนี้ป้อนะเจ้า
เจ้าไม่ใช่งัวมาเพ่
อันจะว่าหันไปเอาคนใจปอกกับได้หูดังบาน
บอถ้ามันหายใจเข้าไปมันก็ติดหูหูดังอยู่ดีนะมันจะเข้าเชียง อะไรอย่างนั้น
ตุ้มหูติดค่ะ
ลูกเหยปีทองลูก
โอ้ บัตันมีหัวประมาณ เขาอย่างนี้จะได้กับองค์หญิงเขาเนี่ยฮะ
กันลูกว่าอย่างนี้อันอุตสาหกรรมใหม่ที่เมืองเชียงรัฐของเฮาคือฟาร์มโคนม ลูกก็เลยต้องเลี้ยงนมไว้ก่อน
โถแสนฝางนางน้อยของลูกพ่อ เจ้าอย่ารอเพราะแม่เจ้ามันคัน
แม่คันหัว
ทิ้งหมูเฮาเอาผัวใหม่เพราะมันดี แถมยังว่า ของป้อนี้บดีเลย
อ๋อ
แต่ว่าเจ้าป้า
ซับโอก็
สาบยังมาต้องดองเนี่ย
ไปว่าจะนั่นกา
แต่นะ
องค์หญิงเจ้าเฮาก็จะลงไปแล้วเนอะ
เจ้าอันจะไปอุทยานก่อน เขาบอกว่าลงเตอะเจ้าหญิงจะปล่อยได้พักผ่อนเนาะ
แสนฟางลูก
ไออย่างเจ้าจะป้อ
พ่อจะส่งลูกไปเรียนหนังสือที่กรุงเทพ
แต่ว่า
แม่นละลูก
กรุงเทพนี่มีอยู่ตังใดน่ะ
ตั้งปะ
อยู่เหนือเนปาลปกติ
แต่ว่าป้าหอมนวล
เจ้า
กรุงเทพยังอยู่เนปาลแต่ว่า
อยู่เหนือเนปาลเจ้า
นึกว่าอยู่มาเลย์อ่ะ ตายละ
ง่าวเดี๋ยวขี้ข้าก่อน
บอกเมินแล้วลูกแล้วพ่อจะส่งลูกไปเรียนหนังสือที่กรุงเทพ
เจ้า ป้าหอมนวลที่นะ
เจ้า
อู้นักเดียวก็อย่าเอาอันเดี๋ยวก็ชาไข่มุกสีหูดังนะออกเห็นแล้ว
ที่แมงวันเจ้าไปแก้ชาไข่มุก
เจ้าจะป้อ
ไปแต่ลูก
แล้วลูกก็จะไปตามหาเจ้าแม่เจ้ากราบลาเจ้า
แต่องค์หญิงเขาก็อย่าไปเฮียนติ้มจุลานอก
บอกไปเจ้าป้าหอมนวล อยู่ไปก็ยิ่งกลัวกันและกันเนาะ
ที่กรุงเทพมหานคร เธอเปลี่ยนชื่อเป็นงามแสนหลวง และพยายามอย่างยิ่งในการสืบหาข้อมูลของมารดา จนกระทั่งวันหนึ่ง ความปรารถนานั้นก็เป็นจริง
JYP and the Wonder Girls, we're back.
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อสติ สวยนะคะ สวยนิดนึง คุณน้าอาทิติคะอยู่ไหนเนี่ย คุณน้าอาทิติ สติคิดถึง
ตั้งแต่มาอยู่กรุงเทพเนี่ยอะไรอะไรมันก็ดีไปหมด ดูซิสวยขึ้นทันตาเห็น
ตายแล้วเนี่ย ถ้าเอามารวมกันบวกสีเขียวสีเหลืองเนี่ย นึกว่าเขามามัดศาลพระภูมิ
อาหนูมานี่ลูก นี่เราก็ไม่ อะไร
เขาบอกว่าหูพี่หูพี่ค่ะคุณพี่
เอาแท้กะเอาเซฟแล้วเจ้า อ่ะ นี่เรามาอยู่กรุงเทพกี่ปีกันแล้วนะอีปอยหมุย
อีปอยหมุย
อ่ะแล้วนี่ไปกินแตงโมใครมานี่ทำไมท้องป่องได้ขนาดนี้ฮะ เบื่อมีคนใช้ก็เป็นบ้ามีลูกเลี้ยงก็เป็นม้า ลูกคนเก่าก็เป็นเต่าเป็นตะภาพ
อย่างนี้นะคะเขาต้องบัญญัติหนังเรื่องใหม่ค่ะ
เหนื่อย
ผีเลี้ยงลูกม้า ถ้าไม่สวยจริงเลี้ยงไม่ได้นะคะ
เนี่ยเอาลูกเขามาเลี้ยงเอาเมี่ยงเขามาอมเหนื่อยเหนื่อยดูซิเลี้ยงไปก็ไม่ได้ดั่งใจ เลี้ยงเสียข้อสุขแท้ๆผัวเราก็มาตายจากต้องมาเลี้ยงลูกเลี้ยงแทน
เราไม่มีเมี่ยง ค่ะ
กี่ปีแล้วเนี่ยปอยหมุยแต่เรามาอยู่กรุงเทพเนี่ย เอ๊ะ ก็ยังจำได้ครับใครครับคาว่ามีลูกอยู่คนนึง ตอนนี้ลูกเราคงเป็นสาวคงจะอายุรุ่นราวคราวเดียวกับศาสีแล้ว
อยากเห็นจังเลยอะค่ะคุณนา
ฉันคิดในใจทำไมหล่อนได้ยิน
โอ๊ย โอ๊ย ทำไมคุณพี่ก็รู้อะค่ะ เอาคุณนาค่ะคุณนาไม่ใช่คุณแม่
วัยหน้าตาเรามันใกล้เคียงกันใช่ไหมตาหนู
เทียบกันไม่ได้เลยค่ะดูสิคะขนาดคุณพี่เอาเข้าไปตั้ง5
หนู
ปี ก็ได้แค่นี้ค่ะ ไม่สวย
ว่าไป